ที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับโดยทางของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับเปิดกิจกรรมท่องโลกเสมือนจริง Jurassic at Night Safari กระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่ครับ พาคุณผู้ชมไปที่ลานกิจกรรมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับนางสาวทิติรัตน์ตะวันวงศ์รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับเปิดกิจกรรมท่องโลกเสมือนจริง Jurassic at Night Safari เพื่อสร้างสีสันและกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงนครกล่าวว่ากิจกรรม Jurassic at Night Safari เป็นกิจกรรมใหม่ค่ะที่สร้างสภาพแวดล้อมพร้อมการแสดงภาพใหม่ของโลกแห่งความจริง และโลกเสมือนจริงเข้าด้วยกัน สามารถโต้ตอบกันแบบเรียลไทม์ซึ่งจำลองบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในยุคจูราสสิกรวมถึงไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆในรูปแบบของ 3 มิติหรือว่า 3D โดยทั้งหมดค่ะจะปรากฏขึ้นทั้งในรถบัสที่สร้างสภาพแวดล้อมเสมือนถิ่นที่อยู่อาศัยของไดโนเสาร์ในยุคของจูราสสิกไม่น้อยกว่า 10 ชนิด โดยนักท่องเที่ยวค่ะจะต้องสวมแว่น AR แว่น XR และแอปพลิเคชันที่สามารถมองเห็นไดโนเสาร์เคลื่อนไหว แสดงเสียงคำรามและสามารถให้อาหารไดโนเสาร์ได้อีกด้วยค่ะ โอ้โห
และนอกจากนี้คุณผู้ชมครับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้เปิดให้ร่วมกิจกรรม Jurassic at Night Safari ฟรีในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า 2567 ครับสำหรับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาผู้ที่สนใจเข้าชมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปเพื่อเป็นการทดสอบและเตรียมความพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวในช่วงต้นปี 2567 เสมือนจริงเลยเหรอ?
เป็นมิติใหม่